สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์สุเมธ อังคะศิริกุลครับ ปัจจุบันก็ดำรงตำแหน่งรองอธิการบดีฝ่ายบุคคลของมหาวิทยาลัยนะฮะ สังกัดปัจจุบันจริงๆ นอกเหนือจากการที่มาทำหน้าที่เป็นผู้บริหารมหาวิทยาลัยแล้วเนี่ยก็เป็นอาจารย์ของคณะเทคโนโลยีสารสนเทศ ถ้าจะถามว่า กว่าจะมาถึงวันนี้เนี่ย นะฮะ ได้มีประสบการณ์การทำงานอะไรมาบ้างนะครับ ผมเรียนจบ ปริญญาตรีวิศวกรรมไฟฟ้า นะครับของพระจอมเกล้าธนบุรีนี่เองนะครับสมัยยังเป็นสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนะฮะ แล้วก็ทำงานมาถามว่าทำงานมาอะไรบ้างมีประสบการณ์อะไรบ้างเนี่ยก็ต้องตอบว่าที่ทำงานที่แรกของผมเลยเนี่ยตั้งแต่สมัยยังเรียน นะฮะก็ไปประกอบคอมพิวเตอร์ที่เมื่อก่อนเราเรียกว่าเป็นพวกเครื่อง Apple Clone นะฮะ แล้วก็ พอเรียนจบเนี่ย ก็ออกไปทำงานเป็นวิศวกรนะครับ ออกแบบระบบป้ายไฟวิ่งนะครับอยู่กับบริษัท Yellowtec International นะครับซึ่งเป็นบริษัทของรุ่นพี่ของผมเองนะครับได้อยู่พักหนึ่งนะครับก็ถูกชวนมานะฮะกลับเข้ามาให้ทำงานที่ พระจอมเกล้าธนบุรีนี้นะครับเมื่อเข้ามาทำงานในพระจอมเกล้าธนบุรีเนี่ยผมก็เริ่มจากการเป็น ลูกจ้างชั่วคราวนะครับสมัยก่อนเรายังเป็นระบบราชการอยู่ นะฮะเป็นลูกจ้างชั่วคราวสักพักหนึ่งก็ไม่นานมากนะครับ ได้รับการบรรจุเป็นอาจารย์วิศวกรรมเครื่องกล นะฮะแล้วก็ย้ายมาอยู่วิศวกรรมไฟฟ้า นะครับซึ่งผมก็เข้ามาอยู่ในทีมเดียวกันกับทางท่านอาจารย์บวร นะครับซึ่งเราก็เริ่มต้นในการสร้างสาขาทางด้านเกี่ยวกับเป็นไมโครอิเล็กทรอนิกส์นะครับ นะฮะแล้วก็แยกนะจากวิศวกรรมไฟฟ้าออกมาเป็นวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ นะครับแล้วก็จากวิศวกรรมคอมพิวเตอร์เนี่ยทางทีมเราเนี่ยก็ได้จัดตั้งนะฮะสำนักคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็คณะเทคโนโลยีสารสนเทศ นะครับและหลังจากนั้นผมเองเนี่ยก็ทำงานอยู่ในทางสำนักคอมพิวเตอร์ นะครับกับคณะเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับก็ย้ายจากทางวิศวะไปนะครับในช่วงที่ทำงานกับสำนักคอมพิวเตอร์เนี่ยก็เคยรับบทบาทเป็นทั้งหัวหน้าฝ่ายในสำนักคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็เป็น รองผู้อำนวยการแล้วก็ขึ้นมาเป็นผู้อำนวยการสำนักคอมพิวเตอร์เมื่อประมาณปี สองพันห้าร้ ร้อยสี่สิบ นะฮะ ในส่วนของทางด้านของการเรียนการสอนเนี่ยในคณะเทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ยก็เป็นอาจารย์แล้วก็เคยเป็นประธาน หลักสูตรนะครับเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ ซึ่งเราก็มีการเปิดสอนทั้งที่ บางมดนี่นะฮะแล้วก็เป็นรุ่นบุกเบิกที่ไปที่ราชบุรีนะครับด้วยแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยก็ไปราชบุรีที่ในเมืองนะครับเป็นศาลาประชาคมหลังเก่าซึ่งมหาวิทยาลัยเนี่ยเขาเข้าไปปรับปรุง นะฮะแล้วก็เปิดสอนเทคโนโลยีสารสนเทศซึ่งเป็นหลักสูตรต่อเนื่องสองปีนะครับ นะฮะผม กลับมาที่ในพระจอมเกล้าธนบุรีเองเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะไปเป็นผู้บริหารของคณะเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับเริ่มจากการเป็น รองคณบดีที่ดูแลทางฝ่ายนักศึกษาและก็ภาพลักษณ์องค์กรของคณะ นะครับแล้วหลังจากนั้นก็เป็นรองคณบดีอาวุโสฝ่ายบริหารของคณะ นะครับ และล่าสุดเนี่ยก็ได้รับการเชิญชวนจากท่านอาจารย์ศักรินทร์นะครับสมัยที่ท่านเป็นอธิการบดีเนี่ยก็เข้ามารับตำแหน่งรองอธิการบดีฝ่ายบุคคลของมหาวิทยาลัยนะครับอันนี้ก็ เรียกว่ามีการทำงานที่ อยู่ในหลายบทบาทอยู่พอสมควร การทำงานที่ยึดถือมาตลอดสิ่งหนึ่งเนี่ยก็ต้องคิดว่า โอกาสมี ในพระจอมเกล้าธนบุรีเนี่ยเป็นสถาบันที่เราไม่ใหญ่นักนะดังนั้นทุกคนเนี่ยมีโอกาส แล้วเมื่อโอกาสมาถึงเนี่ย นะครับก็อย่าปฏิเสธโอกาสนั้น นะครับในการที่จะได้รับงานอะไรที่มันใหม่ๆ นะครับรวมทั้งบางโอกาสเนี่ยก็เสนอตัวเอง นะครับเสนอตัวเองเข้าไปทำหน้าที่นะครับยกตัวอย่างเช่นตอนที่ผม เข้าไปเป็นรองคณบดีฝ่ายนักศึกษาและก็ภาพลักษณ์องค์กรเนี่ยอันนั้นผมก็เข้าไปเสนอตัวเองกับท่านคณบดี นะครับดังนั้นเนี่ยโอกาสมี นะครับ ดูซิว่าเราสามารถที่จะทำอะไรได้แล้วก็ให้โอกาสกับตัวเองด้วยนะครับในการทำงานเนี่ยถือว่า ทีมงาน นะครับการทำงานเป็นทีมนะครับ ทีมของเราเนี่ยเป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้งานของเราเนี่ยประสบความสำเร็จนะฮะ การทำงานอยู่คนเดียวเนี่ยผมคิดว่า มันก็เราเก่งเราก็ทำได้นะแต่ว่าการทำงานเป็นทีมนะครับจะทำให้งานนั้นผลออกมาประสบความสำเร็จได้มากยิ่งขึ้น นะครับ ปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆที่มีเนี่ยแน่นอนมันมีเกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะครับดังนั้นปัญหาอุปสรรคเนี่ยเราก็ทำให้ได้ดีที่สุด นะครับแล้วผลออกมายังไงเดี๋ยวปัญหานั้นมันก็จะผ่านไปนะครับ นะดังนั้นอันนี้เป็นแนวทางซึ่ง การที่เมื่อเมื่อสักครู่พูดถึงการทำงานเป็นทีมเนี่ยผมผมคิดว่าการให้เกียรติ เพื่อนร่วมงานนะครับการให้เกียรติผู้อื่นเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับซึ่งผมก็จะ มองนะครับเพื่อนร่วมงานรวมถึงคนที่รู้จักเนี่ยในทางที่ดีนะครับ เป็นหลักนะครับอันนั้นก็เป็นเป็นแนวทางที่ ทำงานมาตลอดระยะเวลานะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ที่เข้ามาเป็น ลูกจ้างชั่วคราวครั้งแรกจนกระทั่งถึงปัจจุบัน ในมจธ.เนี่ยตั้งแต่เป็นสจธ.เลยนะ ผมว่ามันก็เป็นดินแดนที่ที่มีโอกาส สูงเรามีการเปลี่ยนแปลง เราเป็นหน่วยงานที่เป็น pioneer ในการสร้าง อะไรใหม่ๆนะไม่ว่าจะเป็นผลงานด้านนวัตกรรมไม่ว่าจะเป็นด้านสังคมไม่ว่าจะเป็น ด้านในส่วนของอุดมศึกษา นะครับดังนั้นเนี่ยมันก็สร้างโอกาสให้กับคนทำงานภายในมหาวิทยาลัยนะครับที่ได้จะได้มีโอกาสนะครับ แล้วก็ผมก็รู้สึกว่าสังคมที่นี่เนี่ยก็เป็นสังคมที่เรา มีความขัดแย้งกันน้อยนะครับเราทำงานเนี่ยทำงานด้วยความให้เกียรติต่อกัน นะครับแล้วก็ในส่วนของมหาลัยณเวลานี้เนี่ยเราก็พัฒนาไปเยอะไม่ว่าจะเป็นทั้งในเรื่องกายภาพเป็นทั้ง เรื่องของสภาพแวดล้อมนะครับดังนั้นเนี่ยก็เป็นสถานที่ทำงานที่ทำงานมาตลอดเนี่ย ก็สบายใจนะครับแล้วก็ทำให้เราก็สามารถทำงานได้ด้วย กำลังของเราอย่างเต็มที่นะครับ สิ่งที่อยากจะฝากเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ที่ผมเรียนนะว่าแนวทางการทำงานของเราเนี่ยการทำงานเป็นทีมถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะดังนั้นการทำงานเป็นทีมเนี่ยเป็นการทำให้ผลงานไม่ใช่เกิดหนึ่งคนสร้างผลงานเท่ากับหนึ่งแล้วสิบคนจะกลายเป็นสิบแต่สิบคนเนี่ยเมื่อทำงานร่วมกันเป็นทีมมันจะได้มากกว่าสิบอาจจะเป็นร้อยเป็นพัน ก็ได้นะครับดังนั้นการทำงานเป็นทีมเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่อยากจะให้ชาวมจธ.ทุกคนเนี่ยนะครับให้ความสำคัญนะครับการที่เราทำงานเป็นทีมได้ มันก็ต้องมองในจุดดีของเพื่อนร่วมทีมของเรานะครับแล้วก็ใช้สิ่งเหล่านั้นเนี่ยนะฮะทำให้งานของเราเนี่ยประสบความสำเร็จทั้งงานของเราและก็งานของหน่วยงานขององค์กรรวมกันไปถึงมหาวิทยาลัยประสบความสำเร็จนะครับอย่า ปฏิเสธโอกาส ที่จะเข้ามาถึงแม้เรื่องเหล่านั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่เราต้องมีการเปลี่ยนแปลงต้องรับ บทอะไรใหม่ๆต้องศึกษาอะไรใหม่ๆนะครับก็ต้องมีความพร้อมนะครับแล้วก็ เรียกว่าถ้าเกิดจำเป็นจะต้องใช้เวลาในการในการเปลี่ยนในการศึกษาอะไรใหม่เนี่ยก็อยากจะให้พวกเราเนี่ยอย่าปฏิเสธในเรื่องเหล่านั้นนะครับนะแล้วใครที่มีความสามารถมากเนี่ยถ้ามีช่องทางมีโอกาสก็อยากจะให้ เสนอตัวเองนะครับในการที่จะสร้างความก้าวหน้าให้กับตัวเองแล้วก็สร้างความสำเร็จให้กับมหาวิทยาลัยด้วยนะครับงั้นอันนี้เป็นเป็นสิ่งที่อยากจะฝากพวกเราทุกคนเพราะว่ามหาลัยเนี่ย เรารักการเปลี่ยนแปลงนะครับรักสิ่งที่เป็นความก้าวหน้าแล้วก็รักในการที่จะทำให้มหาลัยเนี่ยกลายเป็นมหาลัยชั้นนำแล้วก็มีอะไรที่เป็นนวัตกรรมใหม่ๆอยู่เสมอนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากจะฝาก ชาวมจธ.ทุกท่านนะครับซึ่งทุกท่านเนี่ยเป็นคนที่มีความสำคัญถือว่ามีความสำคัญทั้งหมดครับ